สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับพี่บุ้งกีที่ช่องลินลันทีวีอีกแล้วเช่นเคยนะคะ กับเช้าวันอาทิตย์วันหยุดเรียนนั่นเอง วันนี้ค่ะพี่บุ้งกีจะมาสอนการทำทรงผม ขอบอกเลยนะว่าทรงผมนี้ง่ายมากๆเลย ก่อนไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักเป็นกำลังใจให้กับช่องพี่บุ้งกี พี่บุ้งกีจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆออกมาให้น้องๆดูกันนะ มาค่ะเรามาเริ่มทำกันเลย ก่อนอื่นก็กดเข้าไปที่ปุ่มเมนูนะคะ จากนั้นก็เลือก System Setting ตามที่นิ้วชี้บอกเลยนะ แล้วก็ตรงที่วงกลมนะต้องมีติ๊กถูกนะคะน้องๆ ไม่งั้นจะทำทรงผมนี้ไม่ได้ มาค่ะ แล้วก็เข้าไปที่เมนูใหม่ แล้วก็เลือกที่ Prop เหมือนเดิมค่ะ เลือกที่เฟอร์นิเจอร์ แล้วก็เลือกที่พรม จากนั้นกดปุ่มออกค่ะ เพราะเราจะทำการนั่งพรมนั่นเอง เอาน้องมานั่งพรม แล้วก็เข้าไปเหมือนเดิมค่ะที่ปุ่มเมนู แล้วก็เลือกที่ Prop แล้วก็จิ้มที่พรม เพราะเราจะทำการแก้ไขนิดหน่อย นิดหน่อยแค่นั้นเองนะคะ คือจำได้เลยอะ เลื่อนค่ะ เราเลื่อนหา นี่ เจอแล้ว ตรงที่นิ้วชี้บอกเลยนะคะ กดไป1ครั้งค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เรียบร้อย แล้วถ้าใครยังมีกรอบสีชมพูอยู่ในตัวละครอยู่ก็จิ้มที่พรม1ครั้งนะคะ มันจะหายไป นี่ค่ะ เราก็จะได้ทรงผมตามปกคลิปที่เข้ามาดูกันเลย ก็คือทรงผมนี้ก็จะพลิ้วหน่อยๆนะคะ เวลาเต้นเวลาอะไร เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่เวลาเต้นมันก็จะออกพลิ้วๆหน่อยเห็นไหม น่ารักดีนะทรงผมนี้ลองไปทำกันดูนะคะ แล้วก็น้องๆคนไหนที่อยากให้พี่บุ้งกีสอนทำอะไรก็คอมเมนต์ไว้เลยนะ แล้วก็ใครที่มีสิ่งก่อสร้างน่ารักน่ารักหรือว่าจะเป็นมือใหม่ก็ได้นะ ถ้าอยากให้พี่บุ้งกีช่วยรีวิวให้ก็คอมเมนต์ ID แล้วก็ชื่อไว้เลยนะคะ โอเคค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย